วันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2564 เวลา 12:45 น.คุณวิเชียร เตชะไพบูลย์ ประธานกรรมการมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วย ดร.สุทัศน์ เตชะวิบูลย์ รองประธานกรรมการ นายศักดิ์ กอแสงเรือง รองประธานกรรมการ คณะกรรมการ และผู้ช่วยกรรมการมูลนิธิ ผู้บริหาร ศิษยานุศิษย์ และสาธุชน ร่วมในพิธีอัญเชิญกิ๊วฮวงฮุกโจว เทพเจ้า 9 องค์ หรือนัยหนึ่ง คือดาวพระเคราะห์ทั้ง 9 ดวง เปิดมณฑลพิธีงานเทศกาลกินเจประจำปี 2564 โดยคณะสงฆ์อนัมนิกาย วัดอุทัยราชบำรุง ณ ภายในศาลเจ้าไต้ฮงกง มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง พลับพลาไชย กรุงเทพมหานคร เทศกาลกินเจมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ณ ศาลเจ้าไต้ฮงกง มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง พลับพลาไชย กำหนดจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยปีนี้จะตรงกับวันที่ 5 ถึง 15 ตุลาคม โดยมูลนิธิขอเชิญชวนศิษยานุศิษย์และสาธุชนทุกคน ร่วมสักการะบูชาปู่ไต้ฮง เพื่อความเป็นสิริมงคลและขอพรให้คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัย ทำบุญประทีปโคมไฟเต็งลัง ถวายหลวงปู่ไต้ฮง เพื่อความเจริญรุ่งเรือง เนื่องในเทศกาลกินเจประจำปี 2564 ณ ศาลเจ้าไต้ฮงกง มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง พลับพลาไชย กรุงเทพมหานคร ขอขอบคุณภาพข่าว คุณเปิ้ล เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง